ค่ะสวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเราจะมาทำหนังสือทำมือกันนะคะ ในวิชา การงานอาชีพนะคะ วันนี้เราจะเรียนไม้ดอกไม้ประดับกันสำหรับวันนี้เราจะมาเรียนไม้ประดับนะคะ คุณครูก็จะให้เด็กๆพับหนังสือทำมือนะคะ เป็นรูปต่างๆ ก่อนอื่นเราต้องทำปากมันก่อนนะคะ นี่คือตัวอย่างนะคะ คุณครูยกตัวอย่างให้ดูนะคะ แล้วแต่เด็กๆนะ ว่าเด็กๆจะแต่งแบบไหนก็ได้นะคะ อยู่ที่ตัวเด็กๆนะคะ ไม่เกี่ยว คือเป็นความคิดสร้างสรรค์ของเด็กๆนั่นเองนะคะ มีหลายแบบนะคะ อันนี้คือตัวอย่างที่คุณครู ให้เด็กๆดูนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้ มีกรรไกรนะคะ ไม้บรรทัด กาว ดินสอนะคะ กระดาษสี แล้วก็ตามด้วย กระดาษ เอ สี่ นะคะ เรามาดูขั้นตอนการทำเลยนะคะ พับกระดาษ เอ สี่ พับครึ่งนะคะ พับครึ่งหนึ่งนะคะ การพับครึ่งหนึ่งก็ลักษณะแบบนี้นะคะ เราจะพับกระดาษลงมานะคะ พับครึ่งหนึ่งนะ เมื่อเราได้ครึ่งหนึ่งเสร็จแล้ว เราก็พับอีกครึ่งหนึ่งนะคะ แค่ทำจุดไว้ให้รู้ว่าครึ่งหนึ่งของกระดาษตรงนี้นะคะ ให้รู้ เนี่ยมันจะมีรอยจุดอยู่นะคะ หลังจากนั้นเราก็ประมาณสักเอาไม้บรรทัดมาวัดประมาณสัก สองเซนนะคะ สองเซนครึ่งก็ได้หรือว่าสองเซนก็ได้นะคะ เมื่อเราวัดลงมานะคะ วิธีการวัดนะ วัดจากตรงที่เรามีรอยพับไว้ตรงนี้นะคะ ประมาณสองเซน นะคะ อ่า ให้ดูนะคะ สองเซนคือตรงนี้ นะคะ แล้วเราใช้ดินสอจุดไว้นะคะ เมื่อเราได้สองเซนแล้ว ตามนี้นะคะ อันนี้คือสองเซนนะคะ ใช้กรรไกร ตัด นะ เราใช้กรรไกรตัดปุ๊บ ประมาณนี้ นะคะ เสร็จแล้ว เราจะพับนะคะ ใช้วิธีการพับลงมา เอาสิ้นสุดแค่ตรงที่รอยที่เราตัดไว้นะคะ พับให้เป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้ นะคะ นี่เราได้ลักษณะนี้ เมื่อเราได้รูปแบบนี้แล้วนะคะ ใช้นิ้วกรีดหรือไม้บรรทัดก็ได้นะคะ แบบนี้ แล้วเราก็ นำตัวที่เราพับเนี่ย ขึ้นมาไว้เหมือนเดิมก่อน หลังจากนั้น เอามือสอดเข้าไปในกระดาษที่เราพับครึ่งไว้นะคะ แล้วเราก็หัก มุมตรงนี้ลงนะคะ หักมุมลงเพื่อที่จะให้เป็นปาก นะ ตรงนี้ นะคะ กดลงไป มันจะเป็นรอยที่ที่เราพับไว้อยู่แล้วนะคะ ให้เด็กๆทำตามนะคะ ถ้าทำไม่ได้ก็ดูหลายๆรอบดูซ้ำๆเมื่อเราได้ลักษณะแบบนี้ นะคะข้างในมันก็จะเป็น ข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะคะถ้าเราตั้งก็จะได้รูปร่างแบบนี้ แต่จะทำไงให้ปากสีแดงเราก็จะต้องใช้กระดาษสีนะคะ ให้พักแบบนี้ไว้ก่อนและหยิบกระดาษสีที่เราตัดไว้ขนาดนี้นะคะ ประมาณสาม ด้านนี้สามเซน นะคะสี่เซนแล้วแต่เราสะไอ้โทษทีค่ะสามนิ้ว คูณสี่นิ้วนะคะสามนิ้วคูณสี่นิ้วนะ และเราพับครึ่ง พับครึ่งหนึ่งของกระดาษสีเสร็จแล้วเราจะทากาวเฉพาะด้านข้าง แค่นี้นะคะด้านล่างตรงนี้กับข้างบนเท่านั้น อันนี้คือกาวนะคะที่เราเตรียมไว้นะคะ ทากาวลงไปเลยนะคะ นี่เราทาด้านนี้นะคะแล้วก็ทาอีกด้านหนึ่ง เราทากาวไว้สองด้าน แล้วเรานำมาปิดตรงปากนี้ไว้เพื่อที่จะนำไปวาดรูปให้เป็นปากและแต่เราว่าจะให้เป็นปากนกหรือปากอะไรแล้วแต่เรานะคะอยู่ที่เด็กๆวาดเด็กๆอยากวาดเป็นรูปอะไรก็ได้ทั้งนั้นนะคะ เราทากาวเสร็จแล้วเราปิดพอปิดเสร็จแล้วเราก็พลิกข้างในก็จะได้ลักษณะแบบนี้ นะคะแบบนี้ นะเมื่อเราได้ปากแบบนี้เสร็จแล้วนะคะเราก็นำมาตกแต่ง โดยตามตัวอย่างนะคะนี่ เราได้แล้วเรามาวาดรูปเห็นไหมคะก็จะมีปากลักษณะแบบนี้แล้วก็มาเขียนเนื้อหา นะคะ เขียนเรื่องไม้ดอกไม้ประดับก็แล้วแต่เรานะคะแต่วันนี้เราจะเรียนไม้ประดับเราก็จะมาเขียนเนื้อหาใส่นะคะ ก่อนที่จะเขียนทุกคนก็ต้องวาดรูป นะอันนี้คือตัวอย่างที่เสร็จแล้วหลังจากนั้นคุณครูก็จะเอามาเข้าเล่ม แบบนี้นะคะเขาเรียกว่าการทำหนังสือทำมือนะคะ ก็ได้นะคะ ตัวนี้เอาผลงานของเด็กหลายๆคน มาเย็บรวมกันเข้าเป็นเล่มนะคะก็จะได้ผลงานของเด็กๆนะคะ อันนี้ เห็นไหมคะปากอยู่ที่เรานะคะเราจะแต่งเป็นรูปอะไรก็ได้ให้มันสวยงาม ความคิดสร้างสรรค์ของเด็กๆนะคะไม่จำเป็นว่าจะต้องบอกอุ้ยครูคะหนูทำเหมือนตัวอย่างได้ไหมไม่จำเป็นค่ะเห็นไหมคะ มันก็เป็นความคิดสร้างสรรค์ของแต่ละคนนะคะ อ่าใครสงสัยยังไงก็ให้เปิดดู ในช่อง YouTube นะคะให้ดูซ้ำอีกครั้งหนึ่งได้ไม่เป็นไรนะคะสำหรับสัปดาห์นี้หรือพูดง่ายๆก็คือเดือนนี้คุณครูขอฝากงานไว้ในช่อง YouTube แค่นี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันในสัปดาห์หน้าค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ อย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะคะ